ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับผมวันนี้มาติดตั้งอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ มืดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้มาบ่ายสามแล้วนะครับบ่ายสามสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็อย่างน้อยเราทำเสร็จเราก็ได้ลองนะครับคันนี้เอาหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับผม นี่ลูกค้าไม่เอาวิทย์อ๋อไม่เอาหอนนะครับผม ไม่เอาหอน ไฮหนึ่งนะครับ ไถดินแบบนี้สบายเลยนะครับผมขับสบายด้วยนะครับผมเพราะว่าจะกดตอนไหนก็กดเจอนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยงรอบรอรอบก่อนนะครับผม จุ่มตอนไหนก็เจอนะครับผม มาแล้วครับไฮหนึ่งนะครับผมโอ้มืดหน่อยนะครับผมวันนี้เริ่มสลัวสลัวแล้วครับ ก็เรื่องราคาเรื่องความแรงนี่ก็เราต้องคุยกันให้เข้าใจนะครับเพราะว่าบางคนนี่ต้องการแบบนั้นแบบนี้บางทีในสปิริตของรถเนี่ยมันไปไม่ได้มันเกินเขาเรียกว่ามันเกิน limit ของมัน ผมก็ทำให้ไม่ได้นะแต่ผมจะสามารถรับปากรับประกันได้ว่าในราคาที่คุณจ่าย สองหมื่น up เนี่ย สามารถแรงแบบไหนได้นะครับผมก็คือตัวนี้กล้ารับประกันเลยว่า แรงแบบไฮหนึ่งไถสบายนะครับจะดินเหนียวดินแห้งดันไฮหนึ่งได้นะครับผม สบายเหลือเฟือนะครับ นี่ก็เดินไฮหนึ่งครับงานไฮหนึ่งก็จะออกไวนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะทดสอบงานดันให้ดูคร่าวๆนะครับ โอ้ยมาแล้วครับล้อนี่ลอยมาเลยครับผม นี่ ให้ดูใกล้ๆเลยครับผม หมดไม่หมดหมดไม่หมดโอ้ไม่หมดนะครับผม นะรถเบาไปเลยนะครับผมนี่ก็คือประสิทธิภาพของเทอร์โบนะครับผม โอ้โห เหลือเฟือครับ สังเกตล้อนะครับเวลาเราดูอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าล้อมันฟรีแล้วแสดงว่ารถมันเบานะฮะรถเบาหรือเปล่านิวฮอลแลนด์นะครับล้อถึงฟรีขนาดนี้หมดไม่หมดหมดนะฮะ ได้อยู่นะครับผมนี่ก็คือการทดสอบประสิทธิภาพนะครับเรื่องงานดันนะครับผม ไฮหนึ่งนะครับผมเราก็ทดสอบประสิทธิภาพของรถนะครับผม ล้อตะกุยดินขนาดนี้ก็รับประกันว่าเหลือเฟือนะ โอ้เสียงหอนก็พอได้นะครับนิดหน่อยนะครับ อืม เพราะว่าคันนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งหอนนะครับผมก็เป็นโครงซิ่งนะครับ เพราะเรื่องของซิ่งอย่างว่าครับถึงไม่ทำหอนมันก็ได้ในรอบสูงๆอยู่นะครับผม นี่ครับลากไกลๆเลยครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ไกลมากนะครับ ซูมให้ดูครับ แต่ผมอยากซูมให้ผู้ชมได้ชัดเจนนะครับ เรื่องความแรงนะครับ ให้ดูที่ล้อเอานะครับ ไฮหนึ่งครับ มาแบบล้นๆครับผม รถเดิมไม่สามารถทำได้แน่นอน นี่ครับ เป็นยังไงครับผม ความแรงครับ นี่ก็คือในราคาที่ลูกค้าจ่ายคือผมกล้ารับประกันเลยว่า แรงประมาณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการกว่านี้ผมไม่สามารถทำให้ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการประมาณนี้ผมทำให้ได้นะครับ ในราคางบ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับผม เพราะแล้วแต่คันนะครับ บางคันไม่เอาอะไรเยอะ ราคาก็จะถูก แต่บางคันเพิ่มเติมของเยอะ ราคาก็จะแพงนะครับ โอ้โหครับผมดันอย่างกับรถเบาเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็คือประสิทธิภาพหลังจากเราติดตั้งเทอร์โบนะครับ ส่วนการบำรุงรักษานี่ก็เรื่องน้ำมันเครื่องนี้ต้องไวนะครับ ต้องไวกว่าปกตินะครับ เพราะว่ารถเรามีการดัดแปลงเทอร์โบไปแล้วนะครับ ดันแบบอัดจุกๆเลยนะครับผม นี่ก็คือประสิทธิภาพนะครับผม หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับ ถูกและดีผมบอกว่าไม่มีนะครับผม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ตาม location ของร้านเลยนะครับ แต่เรื่องรับประกันความแรงแล้วก็ความร้อนผมกล้ารับประกันให้เลยนะครับ ถ้าทำแพงขนาดนี้แล้วถ้ามีปัญหาร้อนผมมาแก้ให้ฟรีนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่มีหรอกครับผม แต่ผมพูดให้เป็นแบบแนวที่น่าเชื่อถือนะครับผม โอ้มาตามตีนนะครับ เขาเรียกว่ามาตามตีนนะครับ สเต็ปนี้ครับ คนขับก็ขับสบายนะครับผม บางทีเราไม่ต้องไปเค้นเยอะ ไม่ต้องไปขับเหนื่อยนะครับผม ไม่ต้องหงุดหงิดด้วยนะครับผม ขับสบายนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะช็อตสุดท้ายนะครับผม ก่อนส่งท้ายนะครับ ก็จะตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานลูกค้านะครับผม นะครับ อันนี้มาแบบรอบเบาๆก็มาได้สบายนะ นี่ครับ เจอดินก็กดได้เลยครับผม มาตามสั่งโอเคนะครับผม ประมาณนี้เลย ขอบคุณครับ